สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับพวกเราทีมสองนะคะ ที่ปรึกษาการขาย อีซูซุที่มดีเลอร์สาขาหนองคายนะคะ วันนี้เราทั้งสามคนนะคะ ก็จะพาทุกท่านนะคะ มาชมนะคะวิธีการเชื่อมต่อ bluetooth นะคะ แล้วก็ Apple CarPlay พร้อมกับ Android Auto นะคะ ในรุ่นของสี่ประตู Hi-Lander เต็กเกรด LDA นะคะ ก็คือรุ่นที่อยู่ด้านหลังของพวกเราทั้งสามคนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะว่าการทำงานเป็นยังไงบ้าง
กันเลยครับ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้เราอยู่บนรถแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมต่อนะคะ การใช้นะคะ bluetooth นะคะ ในรุ่นของ Hi-Lander สี่ประตูนะคะ ก็เมนูนะคะในจอจะเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดเลยนะคะ ให้ลูกค้านะคะ กดตกลงนะคะที่เมนูได้เลยนะคะ เสร็จแล้วมันจะขึ้นหน้าจอมาเป็นแบบนี้นะคะ ให้เราเลือกที่ฟันเฟืองที่อยู่ด้านขวามือของเรานะคะ แล้วก็กดเข้าไปนั่นเองนะคะ ในการแสดงหน้าจอนะคะ ตรงนี้นะคะ ให้เราเลือกที่หมวดคำว่า bluetooth นะคะ ก็คือส่วนนี้นะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นหน้าจอมาประมาณนี้นะคะ ให้เราเพิ่มไปที่อุปกรณ์นะคะ เสร็จแล้วกดค้นหาอุปกรณ์ค่ะ พร้อมกับเปิดโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ อันนี้เราจะใช้เป็นรุ่นของ Android นะคะ เชื่อมต่อไปที่ bluetooth นะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็กดมาเปิด bluetooth ที่มือถือของเราเสร็จแล้วก็ค้นหาอุปกรณ์นะคะ เหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็เลือกนะคะ ชื่อบลูทูธที่ตรงกับรุ่นของมือถือเรานั่นเองนะคะ ซึ่งรุ่นนี้ก็จะเป็น Oppo นะคะ เราก็จะกดเข้าไปเลยนะคะ ค่ะแล้วมันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ ให้เรากดตกลงนะคะ ที่จอทัชสกรีนนะคะ แล้วก็กดคำว่าจับคู่ที่มือถือของเรานะคะ เสร็จแล้วมันจะขึ้นคำว่าจับคู่สำเร็จนะคะ แล้วก็ให้สังเกตแถบข้างบนนะคะ มันจะขึ้นเป็นสีฟ้านะคะ ในรูปของบลูทูธนั่นเองนะคะ แล้วก็ให้เรากดตกลงได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาลองเปิดเพลงกันที่โทรศัพท์ของเรากันค่ะ อันนี้นะคะเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ เข้าเมนูคำว่าบลูทูธนะคะ เสร็จแล้วเราจะลองเปิดเพลงกันที่โทรศัพท์มือถือของเราเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ เราสามารถนะคะเพิ่มหรือลดเสียงได้จากแถบข้างล่างตรงนี้เลยนะคะ หรือจะกดที่ปุ่มบนพวงมาลัยด้านซ้ายมือนั่นเองนะคะ แบบนี้นะ คือการเพิ่มเสียงนะคะ นี่คือลดเสียงนะคะ แล้วก็สามารถกดถัดไปได้นะคะ มันก็จะเปลี่ยนเลยนะคะ ที่จอแล้วก็มือถือของเรานะคะ ตัวนี้ แค่นี้ค่ะง่ายๆนะคะสำหรับนะคะคนที่อยากจะเชื่อมต่อนะคะ Apple CarPlay นะคะ เพียงแค่มีสายชาร์จนะคะ พร้อมกับโทรศัพท์มือถือในรุ่นของ iPhone ก็สามารถเสียบนะคะ เข้าไปที่ช่อง ยู เอส บี ตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ เลือกหมวดนะคะ ให้มันเป็น Apple CarPlay บนหน้าจอนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเข้าไปแล้วมันจะขึ้นแท็บมาให้เรานะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อ Apple CarPlay ค่ะ แต่เดี๋ยววันนี้ขอไปฟังเพลงที่กำลังเปิดก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย